สวัสดีครับ ผมณดลวัฒนธรรมนะครับ ผมก็อยากลอง G63 มานานแล้ว ต้องขอบคุณ TTC Motor ที่ spoil ผมเต็มที่เอาคันนี้มาให้ลอง ก็เดี๋ยววันนี้จะไปลองสมรรถนะรถลองโหมดทั้งหลาย แล้วก็วิ่งในเมืองด้วย จะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ รู้สึกว่าเบาะนั่งสบายนะครับ ทั้งเบาะและพวงมาลัยเลยมันมีความสปอร์ตอยู่ในตัวนิดนึง เพราะว่าเป็น AMG เนาะก็มีความรู้สึกที่มันไม่ได้หรูเกินจนเกินไป แต่ก็ไม่ได้สปอร์ตจนนั่งไม่สบาย รู้สึกว่าจริงๆนิ่มจริงๆก็รูดได้เลย เวลาถนนประเทศไทยเราเจอแบบเจอหลุมเยอะขับ อย่างนี้น่าจะสบายใจครับ ไม่ต้องกังวลเยอะ เวลาเป็น 63 ก็รู้สึกว่า torque มันมาตลอดนะเวลาขับต่างจังหวัดหรืออะไรถนนโล่งๆน่าจะสบาย กดนิดเดียวก็คือแซงได้หมดเลย ไม่คิดว่ารถที่แบบไซส์ขนาดนี้คันใหญ่อย่างนี้จะแรงแบบนี้ได้ ว่าจริงๆคันนี้ใช้ได้แทบจะทุกที่เลย เพราะในเมืองเราเจอถนนไม่ดีหรือเราเจออะไรเราอยู่สูงเราก็มองเห็นชัดกว่า แล้วถ้าไปต่างจังหวัดยิ่งถ้าเป็นติดตัว G63 อะครับเวลาเจอเลนสวนอะไรแซงง่าย แล้วก็ใส่ของได้เยอะนั่งสบาย โหมดการขับขี่เราชอบเครื่องที่ response ดีๆแล้วเราก็เอา Dynamic เลยหรือ Sport ก็ได้ แต่ว่าวันนี้รู้สึก Dynamic ดีกว่า แล้วระบบเกียร์เป็น manual เราชอบใช้ paddle shift เปลี่ยนเองดีกว่า แล้วก็ช่วงล่างบางทีถนนไทยก็ไม่ได้เหมาะกับสปอร์ตมากเท่าไหร่ เป็นช่วงล่าง comfort มันก็จะนั่งสบายนิ่มกว่า แล้วก็ เสียงระบบไอเสียเราชอบ แบบเสียงดังอยู่แล้วครับ เราชินกับรถเสียงดัง ก็0 ถึง 100ก็รู้สึกว่าแบบรถออกตัวดีนะไม่มีดิ้นเลย แล้วก็แรงกว่าที่คิด เสียงก็ดีมากอยู่แล้วเครื่อง AMG แอบอยากได้เหมือนกันนะ หลังจากที่เราได้ลองขับ G63 มาทั้งวันแล้วก็ต้องขอขอบคุณ TTC Motor ด้วยนะครับ ที่เอารถมาให้ลองขับในวันนี้สำหรับครั้งหน้าเราจะลองคันไหนก็ฝากติดตามในเพจ TTC Motor ด้วยนะครับ
TTC Motor